ปากดีก่อนแข่งมาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ มีนักเตะอยู่คนหนึ่ง เขาอยากกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือป๊อกบา ป๊อกบาได้กล่าวไว้ว่า การที่ผมย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะผมรู้สึกว่า ผมมีงานที่ต้องทำที่นั่น อันดับแรก ผมอยากเล่นทีมชุดใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมทำมันได้ แล้วผมถือว่าผมประสบความสำเร็จ เหรอวะ แค่นี้อืม เราอาจจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่เราก็ได้แชมป์ที่ไม่เคยได้มานานหรือวะ อืมมันน่าเศร้ามากที่ผมถูกตราหน้า จริงเหรอวะ ไม่ได้ทำตัวเองเหรอวะป๊อกบา อืม นั่นคือสโมสรที่ผมรัก จริงเหรอวะ มึงรักแมนยูจริงเหรอวะป๊อกบาเอ้ย ผมอาจจะไปสโมสรอื่นก็ได้ เฮ้ย ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องมาเว้ยหรอก ผมรักสโมสรแห่งนี้ เฮ้ย ถ้ามึงรักสโมสรแห่งนี้ มึงโกงค่าตัวโหดทำไมวะป๊อกบา เฮ้ย เพื่อนๆที่เห็นประการใดเพื่อนๆเม้นมาบอกผมหน่อยนะ ส่วนตัวผมไม่อยากได้ ก็ผมไม่อยากได้อะโอเคปะ